สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ วันนี้ผมเอา ห้าสิบ ที พี มาให้ได้ชมกันนะครับ ส่งมาโดยคุณณัฐวุฒินะครับ ซึ่งชื่อเมลเขาตามนั้นนะ แต่ว่าชื่อในเกมชื่อว่า Eminent นะครับ ผมเรียกว่า Eminent ละกันนะครับ มาในรถ ห้าสิบ ที พี ครับ Heavy Tank Tier เก้า ของโปแลนด์นะฮะเป็น top tier ด้วยในในเกมนี้นะครับ อยู่ใน map เอเรนเบิร์กครับ เกิดทางฝั่งใต้นะฮะแล้วก็วิ่งเข้ามาเล่นในเมืองตรงกลางเลยตรงซากเมืองนะฮะ ซากเมืองเอเรนเบิร์กนะครับ อยู่ในห้อง tier เก้า tier แปดนะครับ มีจอนกันข้างละหนึ่งคันนะครับ Heavy Tank โปแลนด์นะปืนนี้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เข้ามาจุดปะทะด้านหน้าเห็นเป็นปืนคู่ครับทำ side scrape ออกไปครับ โอ้คันแรกที่เห็นเป็น ห้าสิบ ที พี ครับ แล้วก็โดนยิงเข้ามายังบล็อกได้แล้วก็มีโซมัวด้วยนะโซมัวพยายามจะรัวเข้ามาอยู่แต่ว่ายิงไม่เข้านะได้แค่ track ขาดเท่านั้น เมื่อกี้อิมิเนนนี่ยิงเข้าไปนะ ห้าสิบ ที พี เข้าไปเน้นๆเลย สี่ร้อยหกสิบ กว่านะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่ง นี้ ไม่เข้าครับ แต่ว่าโดนสวนกลับมาเหมือนกันนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะ ดอกหนึ่งนี่เกือบเกือบห้าร้อยนะหนักๆไปนะครับแต่เป้าคุมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ อีกสักนัดหนึ่งเข้าไปครับด้วยลูกทองนะ แล้วก็เอาลูกทองมา ล้วนๆนะฮะเอาลูกทองมาล้วนๆเลยมีลูก เอช อี ติดมาอีกห้านัดเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้ก็ยิงเข้าไป สี่ร้อยเก้าสิบ นะแล้วก็กำลังโหลดครับแลกกันนะกำลังจะแลกกันแล้วก็ นั่นแหละฮะโอ้โหนัดนี้ ห้าร้อยแปดสิบสาม จุกจุกครับโดนเข้าไปเต็มๆนะเพราะว่าตั้งปืนรอตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะถึงกับหนีครับแล้วก็โอ้โหเจออีกที ทีเก้าห้าเลยนะฮะ ทีเก้าห้าแล้วก็มีด้านหลังเป็นโซมัวครับนี่ที่ยิงเข้ามา เด้งเมื่อกี้เป็นโซมัวแล้วก็โซมัวครับโอ้โห เต็มข้อครับบอกเลยว่าเต็มข้อครับหกร้อยห้าสิบสองครับ หกร้อยห้าสิบสองครับโดนเข้าไปเต็มหัว โอ้โซมัวถึงกับจุกนะโดนเข้าไปครึ่งหลอดเลยทีเดียว แล้วก็อีกนัดหนึ่งแม่เหลือว่าอีกนิดหนึ่งนะฮะซัดนัดนี้นี่ซัดเข้าไปห้าร้อยยี่สิบนะโซมัวพยายามจะ ยิงเข้ามาอยู่แต่ว่าได้แค่ track นะแล้วก็ยังยังบล็อกได้ด้วยนะครับ เกือบตายครับโซมัวเกือบตายครับ ตรงนี้ครับปืนคู่ครับทำ reverse side scrape นะฮะแหม ปิดจุดอ่อนได้ เหมือนจะหมดนะฮะแล้วก็ซัดตรงแก้มเข้าไปนะครับค่อนข้างแม่นนะ ค่อนข้างแม่นนะฮะแล้วก็อีเมนเนี่ยพยายามจะส่ายหัวเพราะว่าบนหัวเนี่ยมีจุดให้ยิงอยู่นะครับเล็กๆแต่มันยิงได้นะครับก็ส่ายหัวไปส่ายหัวมาใส่ป้อมปืนนะครับแล้วก็โซมัวโซมัวอีกนิดนึงนั่นแหละฮะเรียบร้อยครับ โซมัวยิงเข้ามาก็ได้แค่ แท็กเหลืองๆนะฮะเก็บโซมัวเข้าไปครับหนึ่งคิวครับ damage แต่นั้นนี่จุกๆหนักๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ปืนคู่ครับ ยังไม่เสียเลือดนะฮะยังบล็อกปืนคู่ได้แล้วก็ยังบล็อก ที เก้าห้า ได้เหมือนกันแล้วก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับสี่ร้อยหกสิบเก้านะฮะ เหมือนกับว่าปืนคู่นี่ทำ reverse side scape ไม่ค่อยดีนะเพราะว่า ตูดโผล่นะ ตูดเขาโผล่นะฮะ ลองดูดีๆเนี่ยตูดโผล่อยู่นิดหนึ่งนะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ยิงไม่ทันนะครับเดี๋ยวเขาออกมาใหม่ก็จะเห็น ว่าเขาออกมาเยอะเกินไปเนี่ยฮะตูดโผล่อยู่นะสี่ร้อยหกสิบเจ็ดครับเต็มเต็มตูดไปครับทำ reverse side scape ตูดโผล่นะฮะ คือยังยังไม่เนียนยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ อีกนัดเดียวเรียบร้อยเนี่ยเอ้าโดนปืนคู่ซัดเข้ามาครับ สามร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับ พยายามเล็งตูดครับอืมมันไปโดนตรงไหนไม่แน่ใจนะ กระเด้งออกไปนะครับ อีกนัดหนึ่งนี่เรียบร้อยแน่สำหรับปืนคู่นะครับ ยิงตรงแก้มก็ได้นะตรงแก้ม โอ้ยมีนี่โดนโดนมาสองนัดเนี่ยโดนลูก เอช อี กับ ที เก้าห้า ด้วย ยิง ที เก้าห้า เข้าไปเต็มหัวครับห้าร้อยแปดสิบเอ็ดครับ แม่แต่ละนัดนี่ หนักๆทั้งนั้นนะฮะเมื่อกี้เอมิเนนี่หันมาดูหัวตัวเองนี่เป็นรูเหมือนกันนะครับ <laughs> โดนเข้ามาเต็มหัวเหมือนกันนะครับ ทางนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะก็แม่นอยู่นะแม่นอยู่ใช้ได้เลยนะฮะ อ่าปืนคู่ครับอีกนัดหนึ่งครับ เล็งเล็งเอาตรงไหนดีฮะตรงไหนดีเอาแก้มครับ เต็มเต็มแก้มครับแหมแล้วป้อมมันส่ายเป้ามันส่ายไปนิดนึงนะเล็งแก้มอยู่เมื่อกี้นะครับเจาะแก้มเข้าไปเรียบร้อยครับได้มาเป็นสองคิวฮะ เหลือทีเก้าห้าครับแต่ว่าตอนนี้เลือดเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับเห็นหัวอยู่ครับ โอ้โห อ้าวขยับตามครับเล็งหัวครับแล้วก็ นิ่งๆครับห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ โอ้โห หนักจริงๆนะปืนของโปแลนด์ Heavy Tank โปแลนด์นี่แบบ เจ็บๆนะทุกดอกแล้วก็ Renegade ครับพยายามจะเข้ามานะครับตั้งปืนรอครับ แล้วก็ไม่เข้า แล้วก็จะเข้าแล้วก็ไม่เข้า แล้วไปไหนแล้ว Renegade Renegade มาไหม รออยู่นะฮะ อย่าให้คอยเกอร์ ไม่มานะครับไม่มาก็เอา ที เก้าสิบห้า ต่อแล้วกันนะ เหลือเลือดอยู่แค่สามร้อยกว่าๆนะครับทำ side scrape ดึงรถออกไปครับ แล้วก็เห็น ด้านข้างครับเอาหันให้อย่างนี้เรียบร้อยครับ เรเนเกตเหมือนจะกลับรถหรืออะไรสักอย่างนะเรียบร้อยเลยครับง่ายๆไปเลยครับคราวนี้ก็ได้มาเป็นสาม kill ครับ แล้วตรงนี้ครับมีโซมัวด้วยนะเรเนเกตก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เต็มๆครับนัดนี้ได้มาอีกสี่ สี่ร้อยแปดสิบนะครับ สี่ร้อยแปดสิบนะแต่เมื่อกี้ damage มันไปลงกับเพื่อนอยู่นะครับ อ่ะอีกนัดหนึ่งครับ เพื่อนเก็บไปก่อนนะตรงนี้ก็ได้ครับโซโมครับเต็มเต็มเข้าไปครับเต็มตัวครับแลกกันไปครับแต่ว่าก็โดนมาหลายนัดแล้วตอนนี้นะเหลือเลือดอยู่ห้าร้อยสามสิบนะครับแต่ว่าทำ damage ไปถึง หกพันเจ็ดร้อย แล้วด้วยนะครับสำหรับ Eminent นะ เหลืออีกสามคันเท่านั้นครับเอาจะเบียดกันทำไมครับจะเบียดกันทำไมครับ แต่มัน มันจะต้องแย่งกันนะชิงดีชิงเด่นกันตอนนี้นะ โอเกโต้ครับเห็นแค่หัวปริมๆนะโอ้โห เอ้าแต่ยังมีนี่ฮะ Kanonenjagdpanzer ครับซัดเข้าไปเต็มๆครับห้าร้อยสามสิบสามนะ ก็ยังได้ damage มาอีกนัดหนึ่งซึ่งนัดเนื้อหนึ่งนี่มันโอ้โหหนักจริงๆนะห้าร้อย up แล้วก็โหลดทันไหมเอ่ย โหลดทันครับแล้วก็แหมดินเต็มๆนะไม่งั้นก็ได้คิวหนึ่งเป็นห้า kill แล้วนะครับแต่นี่ก็ทำไปต้อง เจ็ดพัน กว่านะสำหรับคันนี้นะ ห้าสิบ ที พี ครับ จบเกมกันไปนะได้ M มานะครับเอทแทงเกอร์นะครับได้ Cool Head นะหรือว่าใจเย็นนั่นเองนะครับได้ Steel Wall นะ High Caliber นะครับได้เงินมาแสนเจ็ดแล้วก็ค่าประสบการณ์ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับยิงไปทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับ สี่ kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะครับ ยิงไป สิบเก้า นัดเข้าเป้า สิบแปด เจาะเกราะ สิบหก นะ damage รวม เจ็ดพันสามร้อย บล็อกไปถึง ห้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็มี assist อีก หกร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมนะหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ากระสุน เก้าหมื่นแปดพัน นะครับก็เหลือเงินมาใช้หน่อๆ ห้าหมื่นเก้าพัน นะเพราะว่าได้เงินมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้ภารกิจด้วยนะครับ ก็เป็นรถที่ ปืนหนักมากๆนะ damage ต่อนัดดีมากๆแล้วก็เป้าค่อนข้างดีเลยคมด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกาะเนินเล่นทั้งทั้งที่สายนี้นี่เกาะเนินเล่นได้แบบสบายๆนะครับแต่ว่าใน map นี้เนี่ยเข้ามาเล่นในเมืองก็ทำ sidescape ได้ เห็นได้ชัดว่าเกราะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันสำหรับ ห้าสิบ ที พี คันนี้นะคมๆหนักๆนะแล้วก็แข็งยิงยากเหมือนกันขอบคุณคุณณัฐวุฒิด้วยนะหรือว่าชื่อในเกมชื่อ Eminent นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Gąsienica zerwana, stoimy! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gąsienica zerwana, stoimy! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. To musiał poczuć. Gąsienica zerwana. Stoimy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.